สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Number วัน Sentai Gozyuger DX Sentai Ring Set Lupinranger and Patranger ก็ยังคงอยู่กันที่ Sentai Ring จากโกจูเจอร์กันนะครับ ซึ่งในคราวนี้ก็เป็นของขบวนการลูแปงเรนเจอร์และ Patranger นั่นเอง แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนแพ็กเกจก็ยังคงมาในรูปแบบแพ็คในส่วนของด้านหลังเซนไตริงวงแรกลูแปงเรนเจอร์ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ Red Dial Fighter ด้านหลังก็จะเป็นรูปของ Trigger Machine Ichigo เมื่อหมุนแหวน ก็จะเป็นภาพของลูแปงเรดถัดมาเซนไตริงแพทเรนเจอร์ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ Trigger Machine Ichigo ด้านหลังก็จะเป็น Red Dial Fighter เมื่อหมุนแหวน ก็จะเป็นภาพของ p a t r e n Ichigo ตัวขยายแหวนก็ยังคงมีมาให้เช่นเดิม เส้นไตริงชุดนี้ก็เรียกว่าเป็นแหวนที่ทำมาคู่กันนะครับ เพราะเป็นภาพสะท้อนของกันและกันนั่นเอง แล้วเราก็ไปเล่นกับ DX เทก้าซอร์ด กันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงเดียวจากการใช้ DX Sentai Ring Set ลูแปง Ranger and Patrol Ranger กับ DX เทก้าซอร์ด ก็ยังคงเป็นการปลดล็อกเสียงกันนะครับสำหรับชุดนี้ก็หากันไม่ง่ายไม่ยาก ในเรื่องเองก็มีบทบาทเด่นกันด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ผมว่าก็น่าเก็บสะสมกันนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ